สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูต้นไม้ที่ปลูกลงดินที่ให้ดูค้างไว้เมื่อคราวก่อนนะคะ แดดกำลังดีเลยค่ะ ไปดูกันน่าจะสวยมากๆเลย สวัสดีครับ ทอมมี่เองครับ คิดถึงทุกคนเลย ดูคลิปให้สนุกนะครับ เช้านี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ แสงกำลังสวยเลย ตอนนี้ขึ้นปีที่2นะคะ ตั้งแต่ทำแปลงใหม่ ต้นไม้เสียหายจากหน้าหนาวไปบ้างเหมือนกัน คุณก็เลยเอาต้นใหม่มาลงค่ะ เราจะไปเริ่มต้นดูจากฝั่งโน้นกันนะคะ เพราะว่าถ้าจากฝั่งนี้แล้วมันเป็นเงา ดูความสีสันของแต่ละต้นมันสวยมากเลยจริงๆค่ะ แปลงนี้คุณให้ดูล่าสุดเมื่อ2เดือนที่แล้วนะคะ เบนนิมูซูเม่สีเข้มขึ้นแล้วนะคะ ใหญ่เริ่มเทิ่มเลย ดูเทียบกับขนาดมือคุณ ต้นที่อยู่ตรงกลางคือต้นแม่นะคะ ส่วนข้างๆนี่คือเป็นหน่อที่ใหญ่มาก ซึ่งคุณไม่ได้แยกออกไปนะ เอาไว้อย่างนี้ก็สวยดีค่ะ กราฟโตซีดัมโกสตี้ เริ่มจะเป็นคริสอีกแล้วนะคะ หัวมี2หัวแล้วนะ ส่วนต้นข้างหลังนี่คือ Echeveria Red Tip ค่ะ ใหญ่มากเหมือนกัน ต้นนี้ เอโอเนียมกีวีสีสวยมากๆ ได้แดดยามเช้าแล้วสีสวยจริงๆค่ะ ถ้าได้แดดไม่พอเนี่ยสีเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนอมเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่อยู่ในกระถางนะคะ ได้แดดไม่พอ มีอยู่ดอกหนึ่งเนี่ยที่ได้แดด สวยกว่าเพื่อนเลย ก่อนหน้านี้เขาอยู่บนชั้นที่ได้แดดน้อย แล้วก็เป็นแดดบ่ายด้วยค่ะ พอย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเวลาผ่านไป1เดือนแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะผ่านไปแค่เดือนเดียวเองนะ พลังของแดดเช้าสวยมาก ขอบใบเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ตรงกลางสีเหลืองเนี่ยสีจะเข้มขึ้น ตอนนี้คุณตัดกิ่งดอกออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าแมลงมาตอม ไม้ตระกูลเอโอเนียมจะเจริญเติบโตในฤดูหนาวค่ะ ไม่ชอบแดดจัดมาก เพราะว่าถ้าร้อนมากๆเนี่ยไหม้ค่ะ เพราะว่าใบเขาเหมือนมีลักษณะเป็นด่างเนาะ ดังนั้นเนี่ยจะเอาไว้ในที่ที่ได้แดดเช้าเนี่ยก็จะดีมาก ต้นนี้ Echeveria Orient ค่ะ ต้นนี้ Echeveria Onslow อีกต้นหนึ่งที่ได้แดดทั้งวันเนี่ย ลักษณะฟอร์มเขาก็จะกระชับกว่า อุ้ยมาดูสีต้นนี้กัน Echeveria Lolita ค่ะ ส่วนข้างๆเนี่ยก็เป็น Echeveria Blue Rose คล้ายกันมากเลยนะคะ ดูลักษณะดอกแล้วมันคล้ายกัน Blue Rose เนี่ยคุณตัดต้นแม่ตรงกลางออกไปนะคะ เพราะว่าเขามีดอกออกมาตรงกลางต้นเลย คุณแม่ต้นนี้ออกหน่อมาให้เรื่อยๆเลยนะคะ นับได้ตอนนี้น่าจะประมาณ 12 หน่อแล้ว ไฮไลท์ของแปลงนี้นะจุดนี้จะต้องเป็นต้นนี้เลยค่ะ Echeveria Elina สีเขาจะออกส้มอมแดงนะคะ ลูกเยอะมาก และบางกิ่งเนี้ยน่าจะเป็นกิ่งดอกด้วยค่ะ ตอนนี้ยังไม่สามารถแยกแยะได้ต้องรอดูไปก่อน ว่าไหนเป็นหน่อไหนเป็นดอก ต้นนี้ชื่อซีดัมเรดเบอรี่นะคะ เป็นซีดัมขนาดเล็กโดนหอยทากแทะแล้วอ่ะ คุณชอบสีของเอโอเนียมกีวีตอนนี้มาก หวานอมเปรี้ยวสีสวยมากจริงๆค่ะ คุณทำคลิปให้ดูครั้งล่าสุดเมื่อ2เดือนที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นรูปที่ให้ดูครั้งล่าสุด สีก็จะออกเหลืองๆอมเขียวเนาะ ก็จะสวยคนละแบบค่ะ ต้นนี้ชื่อว่า Echeveria Lemeri หรือ Lemere ออกเสียงไม่ถูกค่ะ กำลังมีลูกนะคะ ต้นนี้ก็เบนนิมูซูเม่อีกต้นหนึ่ง ใหญ่มากนะ สีกำลังสวย ลูกก็ดกเช่นกันค่ะ ต้นนี้เซมเพอร์วิวัมพิโทนี่ค่ะ คุณขยายไปไว้หลายที่เลยเหมือนกันนะ น่ารักดี สีสวยเตะตาอีกต้นหนึ่งก็คือ Pachyveria Dr. Cornelius ค่ะ สวยเนาะ สดใสมากค่ะ อุ๊ย ต้นนี้จะเล่าให้ฟังว่าทำไมมีหน่อขึ้นมาใหม่ 3 หน่อเลยนะคะ คือต้นนี้ตอนแรกเขาเหมือนจะเน่าค่ะ เพราะว่าคุณจับยอดแล้วใบร่วง คุณก็เลยจับใบวางโรยไว้รอบต้นเลย แล้วตอนนี้ค่ะ ใบงอกออกมาแล้ว นี่นะคะ ก็ยังใบก็ยังอยู่นะ บางใบงอกแล้วค่ะ บางใบก็จะเห็นว่ามีรากเล็กๆนะคะ งอกออกมา ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เห็นยอดเน่านี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ให้เด็ดใบออกหรือว่าให้ปาดยอดไปก่อน ถ้าลำต้นเขายังดีอยู่เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะ ต้นนี้ Echeveria Chroma ค่ะ ที่เห็นเป็นพุ่มแบบนี้ก็เพราะว่าโดนตัดยอดนะคะ พอตัดยอดแล้วเขาก็จะแตกกิ่งมาเป็นฟอร์มกอสวยแบบนี้เลยนะ นี่ก็คุณแม่ลูกดกอีกต้นหนึ่งนะคะ หาชื่อยังไม่เจอที่ป้ายที่ติดนั้นนะไม่ใช่ป้ายของต้นนี้ อันนี้ลิปสติกนะคะ ต้นนี้มีที่มา เดี๋ยวจะให้ดูว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไง นี่นะคะ เป็นสภาพเมื่อ2เดือนที่แล้ว ยอดเขาเน่านะคะ คุณก็เลยเด็ดใบที่เน่าออก แล้วก็มีเขาก็จะมีหน่อใหม่ขึ้นมาตรงกลางเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบที่เน่าเพิ่มจากที่เด็ดออกไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ย้ายลงมาปลูกลงดินค่ะ ใบเขาก็จะเริ่มเน่าไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นยังหน้าหนาวอยู่ แล้วตอนนี้ก็แข็งแรงแล้ว ต้นนี้ Echeveria Hera ค่ะ ต้นนี้ก็ยอดเน่าเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นรูปเมื่อ2เดือนที่แล้ว พอยอดเน่าแล้วคุณก็ดึงใบออกเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆจะตัดยอดหรือว่าจะดึงใบออกก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน โอ้ยมุมนี้ดูหนาแน่นมาก ดูแล้วใจฟูสุดๆ ต้นนี้ชื่ออะไรคะ อ๋อ Graptoveria Ripeco กอเนี้ยคุณตัดยอดไปชำบ้างแล้วนะคะ เห็นไหมพอยิ่งตัดมันก็ยิ่งจะแตกนะ ถ้าใครอยากขยายพันธุ์ได้เยอะๆ แล้วก็ได้ฟอร์มกอแบบนี้เนี่ย ให้ไปดูคลิปเก่าๆเกี่ยวกับการตัดยอดนะคะ ต้นนี้ Echeveria Miss Shanghai หรือว่า Shanghai Lady นะคะ เล็กๆ แต่ว่าสีสวยน่ารักมาก ต้นนี้ Echeveria Cinderella ค่ะ อันนี้ก็ยอดเน่านะคะ แต่ต้นนี้แปลกค่ะ ยอดใหม่ไม่ได้ขึ้นตรงข้างบนนะคะ มาออกตรงข้างล่าง คุณชอบความมหัศจรรย์ของไม้อวบแบบนี้แหละ เพราะว่าถ้าต้นแม่เขามีปัญหาหรือว่าใกล้จะตายอย่างเงี้ย เขาก็จะเร่งออกลูกเนาะ เพื่อที่จะได้สืบพันธุ์ต่อไป มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะต้องเป็นต้นที่แข็งแรงนะคะ รากยังเดินดีอยู่ ไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่สามารถแตกยอดหรือว่าออกลูกมาใหม่ได้ ต้นนี้ชื่อว่า Echeveria Jiva ค่ะ ลูกเยอะแล้วก็เห็นไหมคะตรงกลางค่ะ กำลังเป็นคริสนะคะ คุณมีต้นไม้ที่กลายเป็นคริสแล้วหลายต้นเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นหน่อที่กำลังเป็นคริสอยู่นะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ ต้นข้างหลังนี้คือ Echeveria Amona ค่ะ เห็นต้นเล็กๆเล็กๆที่อยู่ตรงข้างหน้านี้ไหมคะ อันนี้เกิดจากใบก้านดอกนะคะ คือคุณน่ะเด็ดๆแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นละค่ะ แล้วมันก็งอกออกมาเยอะเลย ต้นสีแดงๆนี้ต้องติดชื่อไว้ก่อน เพราะว่าจำไม่ได้ค่ะ พยายามนึกแล้วนึกไม่ออก เฮ้ยต้นนี้ค่ะ สู้ชีวิตเหมือนกัน ยอดเน่านะคะ สภาพเมื่อ2เดือนที่แล้วค่ะ สู้ชีวิตกันมากเลยนะคะ แตกหน่อใหม่ออกมา4หน่อแล้ว ต้นนี้ Echeveria Iceberry ค่ะ เป็นชื่อที่ได้ตอนซื้อมานะคะ ผมก็ยังเชื่อว่ามันเป็น Iceberry ถึงแม้ว่าจะดูเหมือน Elegance ก็ตาม ดูรูปในเน็ตมันจะต้องเป็นสีชมพูนะคะ แต่ว่าของคุณเขียวทั้งปีเลย ต้นนี้ Echeveria Blue Surprise หรือว่า Andrew's Choice ส่วนต้นนี้กำลังอวดความแก้มแดงอยู่นะคะ ชื่อว่า Echeveria Cherry กำลังมีลูกหนึ่งจ้ะ มาดูต้นนี้ค่ะ ชาเวียนาฮิม ต้นนี้เกือบตายนะคะ เพราะว่าเน่าแล้วก็โดนหอยทากแทะ อันนี้คือสภาพที่ดูดีขึ้นมาแล้วนะคะ ก่อนหน้าหนาวมาเยือนนางสวยมาก สีม่วงพาสเทลเลยค่ะ Echeveria Bloody Maria ค่ะ น่าจะถูกกับอากาศช่วงนี้ค่ะ เพราะว่า Bloody Maria ของคุณเนี่ยสวยทุกต้นทุกแปลงเลย มาดูต้นนี้ค่ะ เป็นคริสด้วยนะคะ แล้วก็หอยทากก็โจมตีอย่างหนัก ชื่อไทยน่าจะชื่อเบญจมาศหรือเปล่าคะ คุณจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ มันคล้ายกันหลายต้น ตอนนี้ก็นึกไม่ออกว่าชื่ออะไร ฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ที่เอามาลงใหม่นะคะ เอามาซ่อมแซมต้นเดิม กอนี้ก็เป็น Echeveria Red Tip อีกต้นหนึ่ง ลูกๆน่ารักเชียว Echeveria Swan Lake ค่ะ ครั้งก่อนนี่มียอดตรงปลายนะคะ แต่ว่าหอยทากกินไปแล้ว ยังไม่ตายนะคะ มีหน่อใหม่ขึ้นมารอบๆเยอะเลย แต่ก่อนหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ โดนหนาวแล้วก็ฝนทำร้ายนะคะ ทำให้ใบเน่า อันนี้ก็เป็น Echeveria Neon Breaker ค่ะ เคยสวยเหมือนกัน ตอนนี้เริ่มกลับมาสวยละ ใบเริ่มงอกเพิ่มขึ้น เลี้ยงต้นไม้ต้องใจเย็นๆนะคะ มันจะมีช่วงขึ้นช่วงลง มีสวยอยู่ดีๆแล้วก็ตายโดยที่เราไม่รู้สาเหตุก็มี ดังนั้นถ้าต้นไม้ตายหรือโทรมไม่ต้องเสียใจ แล้วก็ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่หรือว่าก็ซื้อมาใหม่นะคะ เวลาที่เขามีหน่อหรือว่าแตกกิ่งเยอะๆเนี่ยเราก็ตัดขยายไว้นะคะ เผื่อต้นแม่ตายเนี่ยมันก็จะมีตัวแทน เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่ ต้นนี้ Echeveria Letitia ค่ะ สวยเป็นกอเลย ต้นนี้ Echeveria Curly Locks ค่ะ สวยๆ ตอนนี้ก็มีเวลาอีกประมาณ 6 เดือนนะคะ ก่อนที่จะหน้าหนาวมาอีกรอบนึง เป็นช่วงฟื้นฟูต้นไม้แล้วก็ตักตวงความสุขแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ